มันมาเอาบ่เนี่ย
โอ้ยมันมากินไหนตัวเนี่ย
แม่นมันมากินไหมอยู่นี่
โอ้ เอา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 อึบ
เออ มันมากินไหมแหม่เลยทางอย่างนี้บ่
เอาเอาเอานี่หวานเอา
เกมมาจังใดบัดนี้
มากินไหมบ่ได้ไหมบ่คันปากให้ก็เลื่อนมาแซ่บ
อ้าวตีกันแล้วปะเนี่ย อย่าตีกัน อย่าตีกัน
ๆคันบ่ปากให้ก็ทุกกินบ่เป็น
โอ้ยมันมากินบักแตงไทยแสดงว่ามันบ่ค่อยได้กินได้เนี่ย
แม่มันบ่เคยได้กินจอยกับบ่เคยพากินแหละ
พ่อเจียงไทย
เอามาทางทีแล้ว
โอ้โห เอ้า
เจียงนี่
เหยียบขี้เจ้าของ
เจียงนี่หวานเนาะ
เฮ้ย
ยังยังยังนี่ไปเจียงนั่นดีว่ะ
แซ่บบ่คือกินเป็นแต่แซ่บแต่เอ้า มันบ่สุกบ่ไปเอาหน่วยไม้มันจังสุก
มันมากับแตงใช่เลยแม่มัน
บ่แย่งดอกกินโลดกินเลยบ่แย่งดอก
จอยไปเบิ่งมันยางไปเบิ่งน้ำพ่อพ่อนั่งพายมัน
เอาคิ้วเอา
โอ้ยต่อคิว
เอา
ตอนเที่ยวแล้วนะตอน
เป็นเขียวเขียวอ่ะเอายี่นั่นก็ได้
อ้าว
เก็บเก็บกินไม่ก็เก็บเอา
อันนี้ก็แม่บอมันเหยียบเอง มันเหยียบเองจะเห็นอยู่
เอาจะเอาหลายๆไหมลงไหมโอ้นี่คิ้วเนี่ยเอาไปต่อไป มามามา
ต่อคิว
เสร็จแล้ว
นั่นนะพ่อข้างหลังข้างหลัง
เอาโอ้ยมันหวาน <laughs> พ่อเบิดแล้วเอาไงไงมันหวานน่ะ
ป้ามันกินไหนไหมฮะ
เงินไทยมันเห็นจังไทยเบิด
แซ่บแตงไข่เอาเอาเอาหัวออกตัว
โอ้ย
ยับออกยับออก
โอ้โห หัวหน้าแก๊งมาแล้ว
เก็บกินในแกงไทยหดหัวลูกหนาวเบิด
สิมาหยังรับสิโยนให้จอยรับนะจะโยนให้นะหนึ่งสองสาม
โอ้
เอาของอันนี้นะขึ้นมาอีกว่ะดิเออเอาเอารับวู้วู้
เอาตีกันมาเนี่ย
นี่ยังกว่า
เอาจะเอาอีกแล้วแม่แม่โจ๊กกินไปไหมแม่
ผู้ใดข้ารุ่นเล็กหน่อยเด้อ
เอาอยู่ดี
แล้วเบิ่งแล้วเบิ่งดูเอาไปไว้หมองมันใต้ข้อน่ะแม่เป็นตาโกดเป็นตาข้างแตกตัวตัวน่ะ
ครับน้องสัว แค่ได้กินว่ามีตัวไม่กินว่าแต่
โลกมันแตกแดงไทย
โอ้แซ่บแตงไทย
นี่ปลูกหลายๆยังไทย
ๆอย่าขึ้นมากูย่าน
เศร้าเศร้าปลูกนี่สิได้กินบ่คันเฮาเศร้าปลูก
ตอนนี้ลิงบุกรถแล้ว มาเคลียร์ขาแบบแบบๆอีกแล้วเอียนนี่แม่
นี่นี่นะจะเป็นน้ำคักน้ำเนี่ยเถอะ
เป็นหยัง
น้ำเขาอีหยัง
เอาเพียขาขอเออ
น้ำไปเอิญบ่
เพียเอิ้นเอาไหม
โอ้ได้กินโซดาอันละอันเลยป่ะเนี่ย
พ่อเอามีดขอนเลยพาเนี่ยเว้ยระวังมือจะขวางเด้อ
เอา
อ้าวหมามาอีกแล้ว
มาไหมอีกแล้ว
เอาห้ามเลยเงินน่ะขึ้นนั่งตรงมองอยู่นี่
มาเบิ่งอีห่าน่ะได้มา
เอามันเป็นหยัง
มันได้ยินหมามามั้ง
ได้ยินเสียงสิ
นั่นน่ะอีหลีเห็นบ่
มาก็จังไร
โอ้โห เต็มหลังคาเลย
เยะ
ไรมันไง?